สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mn Channel นะครับ เหมือนเคยครับอยู่กับ Jack เก้าเก้าแปด อีกแล้วนะฮะ วันนี้มาเล่นสล็อตกันนะครับผม ครั้งที่แล้วพาไปเล่นบาคาร่ามานะฮะ ก็เกือบเสียนะฮะ <laughs> โชคดีที่ว่าที่ว่าเกือบเสียนะฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูเงินทุนของเราก่อนดีกว่านะครับ ผมมีเท่าไหร่นะ เงินทุนของผมนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ กับอีก เก้าสิบ บาทนะฮะ สำหรับเงินเดิมพันนะฮะ ผมจะเอาเท่าไหร่ดีนะ เท่าไหร่ เอาเท่าไหร่ดีนะ อ่ะ เอาสัก โอ้ ทำไมมัน อ่ะ สี่สิบห้าบาทนะฮะ มันตัวเลขไม่ลงตัวนะ โอเคครับ เดี๋ยวหมุนรอบแรกเลยนะครับ กับเกม Book of Kingdom นะฮะ เกมใหม่ของเว็บ Jack เก้าเก้าแปด นะฮะ นะฮะ หมุนเลยนะฮะ อ่า ไม่ได้นะครับ รอบต่อไปฮะ อ่า ได้ ยี่สิบเจ็ด บาทนะฮะ สำหรับใครนะครับที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับ ผมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะ การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับผม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม นะ อ่า หมุนเรื่อยๆนะฮะ ได้ไหม ได้เท่าไหร่ สิบแปด บาทนะฮะ <coughs> เอ๊ะ นิ่งเลยนะฮะ ได้ เก้า บาทนะครับ หมุนไปลุ้นไปนะฮะ อยากได้รางวัลใหญ่ๆกับเขาบ้างนะ เห็นเขาว่าเกมนี้เนี่ย มีคนได้ไป หลายพันเลยทีเดียวนะฮะ เพื่อนผมนะ เล่นเกมนี้ได้ไปหลายพันบาทเลย แนะนำผมมาผมก็เลยมาเล่นบ้างนะฮะ ไม่รู้ว่าจะได้แบบเขาหรือเปล่านะ หวังว่าจะได้บ้างนะ ไม่ได้ก็อย่าเสียนะ เอ๊ะ อ่า สามสิบหก บาทนะ สามสิบหก บาท เท่าไหร่ เจ็ดสิบสอง บาท โอ้โห เท่าไหร่ สิบแปด บาท อืม ยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ อืมอืมอืมเจ็ดสิบสองบาท รู้สึกว่า หลักร้อยยังไม่ได้เลยนะ ได้แต่หลักสิบนะครับ หลักร้อยมา ยังไม่ขึ้นนะ เอ โอ้ สามสิบหกบาท เท่าไหร่ เท่าไหร่ โอ้โห ครั้งแรกนะครับ หลักร้อยนะฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทนะครับ ครั้งแรกเลยที่ได้หลักร้อยนะฮะ หมุนมาหลายรอบมากนะ อยากจะได้บ่อยๆนะครับ มา มา เข้า เข้า มา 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 เอ้ย ถ้าสมุดเข้าอีกเล่มนี้ได้เยอะนะฮะเนี่ย ได้ห้าสิบสี่บาทเองนะ เออ ร้อยแปดบาทนะ เออ ลุ้นไม่เข้านะครับ นึกว่าสมุดจะเข้าสามเล่มนะ จะได้โบนัสพิเศษนะฮะ <coughs> เอ Book of Kingdom สงสัยจะยับนะฮะ มาเข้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 าโอ้ย ไม่เข้านะ อยากได้บุ๊กอีกสักเล่มหนึ่งนะฮะ ลุ้นตัวโก่งเลยนะฮะ ไม่เข้านะ มีลุ้นมาสองรอบแล้วนะฮะ เออ ยังไงนะ <coughs> ลุ้นสมุดสามเล่มนะฮะ หวัง ว่าจะได้บ้างนะฮะ รู้สึกว่าจะได้หลักร้อยอยู่แค่สองรอบเองนะฮะ โอ้ มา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  รางวัลใหญ่เข้าบ้างนะ ไม่เข้าเลยนะครับ ยังไงครับได้เก้าบาท โอ้ย โอ้ยนะ เออ มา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  รางวัลใหญ่มาบ้างนะ ได้อยู่นิดนิดหน่อยหน่อยๆนะฮะ ได้อยู่ร้อยต้นๆนะฮะ สูงสุดนะ มา เข้า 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 เข้ามา สมุดอีกเล่มหนึ่ง สมุดอีกเล่มหนึ่ง โอ้ย ไม่เข้านะฮะ สามรอบแล้วนะที่ลุ้นนะ ที่มีสิทธิ์จะเข้าอะนะฮะ โอ้โห หมุนมาพักใหญ่แล้วนะ โอเคครับผม พอเท่านี้ก่อนแล้วกันฮะ ยอมแพ้นะครับ <laughs> Book Kingdom นะ เดี๋ยวเอาใหม่ฮะ เดี๋ยวรอบหน้าลองมาเล่นอีกสัก มาเล่นแก้ตัวอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะแก้ตัวได้ไหมนะฮะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนฮะ โอเคครับผม สวัสดีครับ